What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับแต่งตัวตามโจทย์ EP ที่ 3 EP นี้ครับโจทย์คือ Cargo Pants กางเกงสีเขียวนะฮะ คือต้องขอโทษทุกคนก่อนนะครับว่าช่วงนี้ Ker Wu นะครับไม่ค่อยได้ใส่กางเกงยีนนะฮะ โจทย์ของวันนี้ก็เลยเป็นกางเกง Cargo Pants ไปก่อนนะครับสำหรับคอกางเกงยีนเนี่ยรอไปก่อนนะฮะEP นี้ Cargo Pants ทำไมผมถึงให้ระดับความยากที่ 4 ดาว เพราะว่ากางเกงที่ผมเอามาเนี่ยแม่งเสือกเป็นสีเขียวนะฮะมันก็เลยยากเป็น4ดาวนะครับ ก่อนจะไปเริ่มดูคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ ขออนุญาตเช็คคอมเมนต์กันหน่อยนะ เพื่อความอุ่นใจนะครับ ว่าทุกคนดูถึงตรงนี้จริง หรือว่ากดข้ามไปแล้ว หรือกดปิดคลิปไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครยังอยู่กับในคลิปนี้นะ พิมพ์เข้ามาว่าอุ่นใจนะครับ เพื่อให้ผมอุ่นใจหน่อยว่าทุกคนดูอยู่จริงนะ แล้วก็กดไลค์มาคนละหนึ่งทีด้วย ถ้าเกิดคลิปนี้ไลค์ถึง 200 บวกบวกนะฮะ คลิปต่อไปนะครับ แต่งตัวตามโจทย์ EP ต่อไปจะเอาโจทย์นั้นมาแจกทุกคนนะฮะ 200 ไลค์ กดไลค์กันหน่อยนะฮะ แล้วเราไปเริ่มดูคอนเทนต์ในวันนี้กันเลยนะครับ let's go โจทย์ในวันนี้นะฮะ Cargo Pants Cargo Pants คืออะไร เอาง่ายๆเลย Cargo Pants เนี่ยคือจริงๆ มันคือกางเกงสำหรับแบบว่าทำงานนะครับ เป็น workwear เนาะ มีกระเป๋าอยู่หลายที่ ส่วนใหญ่จะมีกระเป๋าอยู่ที่ตรงเนี้ย ข้างๆหัวเข่าเนาะพอมันมีกระเป๋าข้างๆหัวเข่าแล้วก็เก็บของได้เยอะขึ้น มันก็เลยเป็นที่มาของ Cargo Pants เป็นแบบว่าคนที่เขาทำงานไม่ว่าจะเป็น military เป็นทหาร หรือว่าเป็นแบบคนที่ทำงานบนเรือนะครับ เป็นแบบว่า ship worker เนี่ยเขาก็จะมีกระเป๋าอยู่หลายช่องนะครับเพื่อไว้สำหรับเก็บของเนาะ Cargo Pants เนี่ยก็มีหลายอยู่หลายแบบนะ มีทั้งเลกูล่านะครับที่เป็นบอกว่าสีพื้นๆเลย สีเขียว สีน้ำตาล สีดำ สีเทานะฮะ และตัวต่อมาคือ camo นะครับ เป็น camo cargo pants ก็คือเป็นลายทหาร เป็นลายแบบว่าที่เราจะเห็นกันในแบบว่าพวกทหารใส่กันหน่วยซีลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบรนด์ต่างๆที่เอามาทำด้วยนะ พวกเป็นอาจจะเป็น BAPE camo หรือเป็น camo ในสีต่างๆ ในแบรนด์อื่นๆ ก็มีนะฮะ แล้ว cargo pants เนี่ยคือหลายๆคนอาจจะเห็นว่าทุกคนเล่น BB gun ไหมอะถ้าเล่น BB gun เนี่ยไอ้ cargo pants เนี่ยโหใส่เอาไว้ใส่อะไรนะ magazine เอาไว้ใส่แบบว่าชุดแต่งปืน เอาไว้ใส่ปืนสั้นเนี่ยช่องมันเยอะมากเนาะมีทั้งแบบ zipper มีทั้งแบบที่เป็นขาจ้ำทำให้แบบว่าขามันดูรัดๆ มันคล้ายๆกับ jogger pants ไอ้นี่ก็เป็น cargo pants อีกแบบหนึ่งนะ สุดท้ายก็จะเป็นพวกแบบว่า techwear tactical นะครับ ที่มันมีสายแบบโหระโยงระยางออกมาจากตัว มันดูแบบโอ้โหแบบจะไปปฏิบัติการแบบภารกิจลับหรือเปล่านะครับ ผมเห็นพวกแบบว่าลอง search ดูนะครับบน Google นะฮะ tactical techwear cargo pants เนี่ยโหแบบทุกคนแบบเหมือนจะไปปฏิบัติภารกิจลับ 007 นะฮะ คือแบบกลัวมากเลย คิดว่าแบบว่าไม่รู้ว่าไอ้ของพวกนั้นจะได้ใช้งานจริงหรือเปล่า เดินห้างอยู่ดีๆ แบบว่าต้องไปเสียบสลิงแล้วกระโดดออกจากห้างหรือเปล่าคือแบบโอ้โหโคตรนินจาประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็เลยเอาตัวอย่างมานะครับ โอ้โห มือก็ต้องถือไมค์นี่ก็คือ Cargo Pants ที่ผมชอบใส่อยู่ตอนนี้นะก็คือแบรนด์ Carnival นะครับ อยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่ Carnival นะฮะ เป็น Cargo Pants น่าจะเป็นคอลเลกชันปี 2020 นะครับ ตัวนี้ซื้อมาเพราะว่าชอบมาก มีแบบว่าที่ใส่ กระเป๋าข้างๆ แล้วก็มีซิปอยู่ตรงนี้ไว้ใส่เหรียญนะครับ แล้วก็มีตัวห้อยกุญแจอะไรเงี้ยตอนขับรถเนี่ยเออไว้ใส่พวงกุญแจ แล้วก็เข็มขัดจะเป็นแบบนี้เป็นแบบ elastic belt นะครับ เปิดปลดล็อกได้ แต่ตอนนี้ปลดล็อกยากนิดนึง ประมาณนี้แล้วก็เป็นซิปเนาะคือชอบมาก เพราะว่ามันให้ทรงที่เป็น baggy ก็คือว่าขาเราใหญ่ไงเราก็อยากได้แบบว่าทรงเกงที่มันแบบว่าเป็นกระบอกใหญ่ๆลงมาทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็ใส่กับรองเท้าได้ง่าย แล้วก็ตัว Carnival เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ขาวจะเตอๆหน่อย เออ อันนี้คือจุดเด่นของเขาเนาะสไตล์แบบ Carnival นะครับ ตัวนี้เสียดายมากคือตอนที่ซื้อมาพอซื้อมาแล้วหูใส่โคตรดี มันมีสีน้ำตาลมีสีดำน่ะพอเรากำลังจะกลับไปซื้อโซเอาแล้วครับ ขายหมดแล้วโคตรน่าเสียดายเลย แล้วก็คอลเลกชันใหม่ๆของ Carnival ก็มี cargo pants เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนที่กำลังหาพวก cargo pants เนี่ยตามแบรนด์ Carnival ดีๆไว้นะเขาเป็นแบบเจ้าที่ทำ cargo pants ค่อนข้างสวยนะครับผมอ่ะโจทย์ในวันนี้ที่เราต้องแก้นะครับก็คือ cargo pants สีเขียวเนาะเขียวก็มีหลายสีอ่ะมีหลายแบบหลายโทนมีเขียวแบบเขียวเขียวเขียวแก่ เขียวอ่อน เขียวฟ้า เขียวสะท้อนแสง เขียวเรืองแสง คือแบบเขียวมันเยอะมากเนาะวันนี้ก็เลยจะแก้โจทย์นี้ด้วยการใช้ Earth Tone นะฮะเป็นการใช้สี Earth Tone เนาะ Earth Tone คือสีที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาล สีไม้ใช่ไหมสีเขียวสีใบไม้ สีแดง สีส้ม สีที่เกิดมาจากแสงอาทิตย์นะครับ สีดำสีขาวนะครับ ที่เกิดจากความมืดและความสว่าง อะไรแบบเนี้ยเออ นี่คือ earth tone นะเป็นสีที่ธรรมชาตินะครับไม่ได้ผสมแต่งเติมอะไรทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็จะมีการจับคู่สีสีดำนะครับ อยู่ 2 ชิ้นเนาะ เดี๋ยวไปเริ่มดูกันแล้วกันเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับ เราจะมาเริ่มดูไอเทมในวันนี้นะครับ เริ่มจากผมเลือกเสื้อผ้าเลยเสื้อยืดตัวนี้คือแบรนด์คิเลอินะครับ เป็นแบรนด์คนไทยนะฮะน่าจะเป็นแบรนด์ของพี่ๆที่เขาอยู่ใน The Snack ใช่ไหมใช่ไหมเออ พี่คนนั้นชื่ออะไรขอโทษด้วยครับแต่ผมใส่เสื้อพี่นะครับ The Snack นะ ทุกคนไปบอกด้วยนะว่า Ker Wu ใส่แบรนด์คิเลอิของ The Snack นะครับ ก็เริ่มจากสีดำเนาะสีดำเสื้อไป match กับกางเกงสีเขียวของ Carnival นะฮะก็ basic เลยเนาะที่ผมบอกว่าจะจับคู่สีดำเนี่ยก็เริ่มจากชิ้นที่ 2 นี่แหละ ก็คือผมจะจับเสื้อดำกับถุงเท้าดำนะครับ เป็นการเชื่อมระหว่างสีที่มันแปลกๆ อย่างเช่นสีเขียวนะฮะ เราเอาเสื้อดำกับถุงเท้าเนี่ยเป็นการเชื่อมระหว่างกางเกงนะเพื่อแจกไปส่วนอื่นๆนะครับ ประมาณนี้เนาะถุงเท้าที่ใช้จะเป็นถุงเท้าสีดำ Stussy นะครับ ชิ้นที่ 3 นะครับ พอเราใส่ถุงเท้า Stussy ผมก็เลยเฮ้ย เรามี Air Force One Stussy นี่หว่านะฮะ เป็นสีครีมนะ ผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย สีครีมก็เป็นสีแบบออกไม้ๆก็earth tone ดี จัดไปครับ ก็เลยเอา Air Force One Stussy Sail นะครับ มาใส่ในลุคนี้เนาะ ก็จะได้บอกว่า Total Look ก็จริง ๆ มันจบแค่นี้ก็ได้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เราใส่หมวกอีกดีกว่านะครับ หมวกเนี่ย earth tone เนี่ยผมก็มีตัวเป็นสีเขียว camo แบบนี้ แล้วก็มีสีน้ำตาลตัวนี้เป็น <coughs> 920 นะครับ ของ New Era เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น Hot Dog นะฮะ เออ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ One Drink and We Go Home นะครับ เป็น camo รูป The Weeknd เนาะ ก็รู้สึกว่า 2 ตัวนี้ก็เป็นแบบว่า Earth Tone ที่ดีงามนะครับ ก็เลยเอามาใส่ได้นะครับ จะใส่เป็นหมวกสีน้ำตาลก็ได้ หรือจะใส่เป็นหมวกสีเขียว camo ก็ได้นะครับ ลองไปเลือกดูกันเนาะ พอเราได้ทั้งหมดนะครับ เราก็จะได้ total look เป็นลุคแรกเนาะ ลองไปดูลุคแรกกันฮะ ป้าบ วิธีเชื่อมสีเนี่ยด้วยการใช้สีดำเนี่ยเสื้อกับถุงเท้าเนี่ยมันใช้กับกางเกงได้ทุกแบบนะเราจะเจอกางเกงสีเหลืองสีฟ้าสีชมพูอะไรเงี้ยเราใช้เทคนิคนี้ได้นะครับผมก็เลยหยิบ cargo pants อีกตัวหนึ่งนะครับของGet Rich Easy นะครับเป็นสีแบบเขียวแบบเขียวแบบเนี้ย เนี่ย เขียวแบบเนี้ยอาจจะไม่มีตัวอย่างนะแต่ถ่ายไปแล้วก็คือเขียวแบบเขียวอ่อนเขียวทหารหน่อยอะ military นะครับผมก็เราจะเอาสีดำเนี่ยที่เกิดขึ้นบนเสื้อกับเป็นถุงเท้าเนี่ยเชื่อมระหว่างกางเกงที่เป็นสีแปลกๆเนาะในตัวอย่างนี้ก็เป็นสีเขียวนะฮะก็ทำให้สีอ่ะมันดู flow มันแจกไปตามส่วนต่างๆของร่างกายได้นะครับผมผมลืมใส่ accessory นะโทษทีเนาะนาฬิกาก็ไม่ได้ใส่นะครับสร้อยก็ไม่ได้ใส่ผมรู้สึกว่าอยากได้ feel แบบชิลๆญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะฮะเนาะอ่ะก็ลองไปดูนะครับว่าลุคที่2เนี่ยพอเราเปลี่ยนกางเกงเป็นสีเขียวอีกโทนหนึ่งนะครับในทรงของ cargo pants จะเป็นยังไงนะครับเราไปดูกันก่อน และนี่ก็คือแต่งตัวตามโจทย์ EP นี้นะครับผม Cargo Pants Cargo Pants สีเขียวด้วยนะครับก็ระดับความยากระดับที่4นะฮะแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ดูง่ายเนาะถ้าเกิดใครอยากจะเอาไปประยุกต์ใช้กับกางเกงทรงอื่นๆกางเกงยีนก็ได้นะลองไปใช้ดูนะครับผมใครมีโจทย์อะไรอยากจะให้แก้นะครับพิมพ์คอมเมนต์ลงไปไว้ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวจะเอาเลือกโจทย์ที่น่าสนใจมาเป็นไอเดียในการทำแต่งตัวตามโจทย์ EP ต่อไปนะครับคอมเมนต์ลงมาบอกกันหรือว่าใครมีวิธีการแต่งตัวกับ Cargo Pants ในรูปแบบของคุณเองก็เพื่อนๆก็พิมพ์ลงมาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ครับอย่างที่บอกนะครับกดไลค์เข้ามาเยอะๆนะครับถ้าคลิปนี้เกิน200ไลค์โจทย์ของ EP ต่อไปจะเอามาแจกทุกคนนะครับ200ไลค์กดเข้ามานะครับและอย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องของผมไปด้วยนะครับกดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะที่เกิดขึ้นในช่อง Ker Wu นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out.